สำหรับในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดลบ 0.49% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 0.65% และ NASDAQ ปรับตัวปิดลบเช่นเดียวกันเลยครับ 0.96% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นปิดลบในวันศุกร์นำโดยหุ้นขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีซึ่งเคยหนุนตลาดทะยานขึ้นในปีนี้ขณะที่นักลงทุนนั้นก็พิจารณาแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยก่อนการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์นี้ครับ บรรดาเทรดเดอร์นะครับต่างลดการคาดการณ์ที่ว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนหลังจากที่สหรัฐได้มีการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อที่สูงกว่าคาดการณ์ครับทุกท่าน สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐที่มีการเปิดเผยในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็คือการผลิตภาคอุตสาหกรรมโดยรวมของสหรัฐพบว่าปรับตัวขึ้น 0.1% ในเดือนกุมภาพันธ์เมื่อเทียบแบบรายเดือนหลังจากที่ลดลง 0.5% ในเดือนมกราคมแต่ถ้าเกิดว่าเทียบแบบเป็นรายปีแล้วนะครับการผลิตภาคอุตสาหกรรมนั้นลดลง 0.2% ในเดือนกุมภาพันธ์ครับทุกท่าน ประเด็นสำคัญในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังคงต้องจดจดจ้องจ้องไปที่ทิศทางการประกาศอัตราดอกเบี้ยของทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับเพราะว่าข้อมูลล่าสุดจากทาง Fed Watch 2 ที่ระบุเอาไว้ว่าเหลือเวลาอีก3วัน5ชั่วโมง47นาทีในขณะที่ผมพูดอยู่นี้นะเฟดจะมีการเปิดเผยอัตราดอกเบี้ยความเป็นไปได้เนี่ยสูงถึง 98% ครับที่ว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่เท่าเดิมนั่นหมายความว่าในครั้งนี้ จะอย่างไรก็ตามแต่ครับเฟดเนี่ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยขออภัยไม่ลดดอกเบี้ยอย่างแน่นอนครับอ้าวนั่นก็แสดงว่าตลาดก็น่าจะไม่เล่นข่าวดอกเบี้ยกันหรือเปล่าคุณครับ ถ้าเป็นการประชุมเล็กตลาดอาจจะไม่ได้เล่นกันครับเพราะว่าคนเขารู้แนวโน้มกันดีอยู่แล้วแต่ที่น่าสนใจก็คือว่ามันเป็นการประชุมใหญ่ครับนักลงทุนการประชุมใหญ่นี่หมายความว่าอย่างไรครับคำว่าการประชุมใหญ่หมายความว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ยมันจะมีการปล่อยตัวคาดการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคาดการณ์เศรษฐกิจในอนาคตอัตราการว่างงานรวมไปถึงคาดการเงินเฟ้อและก็ทิศทางอัตราดอกเบี้ยด้วยว่าจะออกมาในทิศทางแบบไหนนักลงทุนเห็นไหมครับเวลาที่เราเข้ามาดูที่หน้าเว็บไซต์ข่าวสารเราก็จะพบเจอว่ามันมีคำว่า interest rate projections หมายความว่าคาดการอัตราดอกเบี้ยมันจะแบ่งออกเป็น3ตัวด้วยกันครับ current ก็คือปัจจุบัน first year อันนี้ปีแรก second year คือปีที่2ก็คือปีถัดไปนะครับหลังจากนั้นก็เป็น longer ก็คือในระยะยาวๆเลยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคาดว่าจะตกมาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ดอกเบี้ยคงไว้ที่เท่าเดิมตัวนี้จะไม่ได้เป็นผลอะไรกับราคาทองคำมากมายเพราะว่าทองคำเนี่ยขึ้นขานรับกับข่าวดังกล่าวมาตั้งนานแล้วแต่ที่น่าสนใจก็คือคำว่า interest rate projections ในปีแรกหรือว่า first year ตัวนี้ถ้า คาดการณ์มันออกมาสูงขึ้นและแนวโน้มนะครับนักลงทุนครับตามที่สำนักข่าวรายงานเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะออกมาสูงขึ้นนะ ถ้ามันสูงขึ้นเมื่อไหร่สำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลบกับราคาทองคำทันทีเลยนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วตัวเลข อัตราดอกเบี้ยในปีแรกเนี่ยความคาดหวังเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 4.6% แต่อยู่ดีๆคุณกระโดดขึ้นมาเป็น 5.5% เลยแบบนี้ถือว่าจะเป็นอะไรที่ไม่ดีต่อราคาทองคำครับทองคำเนี่ยจะมีโอกาสในการลงได้ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวดังนั้นถ้าจะบอกว่าตัวนี้เป็นความคาดหวังของฝั่งขา sell ทองคำได้ไหมคุณเพราะว่าเราติดหน้า sell มาอย่างยาวนานแล้วก็ต้องบอกว่าพอได้สำหรับข่าวตัวนี้นะ แต่ในทางกลับกัน นักลงทุนก็อย่าเพิ่งมองโลกในแง่ดีขนาดนั้นเพราะว่าตัวเลขที่มันห่างกันมากเกินไปถ้าผลออกมาสูงกว่า 4.6 แต่ต่ำกว่า 5.5% ล่ะครับแปลว่าอะไรมันก็อาจจะไม่ได้เป็นลบกับราคาทองคำมากนักนะดีไม่ดีทองลงนิดเดียวแล้วดีสลับกลับขึ้นไปก็ได้ด้วย ดังนั้นเราจะต้องติดตามดูนะครับทุกท่านครับนี่คือการสรุปแนวโน้มในเรื่องของตัวข่าวสารนะพี่ๆพอจะตามกันทันอยู่ใช่ไหมสำหรับใครก็ตามที่เป็นขา sell รอลุ้นเลยครับวันพฤหัสบดีช่วงเวลาตอน 01:00 น.ซึ่งเดี๋ยวเรามีไลฟ์สดชนข่าวกันอยู่แล้วนะครับในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ ต่อมาครับนักลงทุนครับมาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันหน่อยนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาสามารถปิดตัวนะครับนักลงทุนเข้าสู่แดนลบนะจริงๆอย่าเรียกว่าสามารถต้องเรียกว่าย่อตัวลงมาเล็กน้อยปิดลบไปประมาณ22เซนต์สำนักข่าวไทยรายงานว่าเกิดจากแรงเทขายทำกำไร ถ้าเรามาดูกันที่หน้ากราฟแล้วจริงๆเราก็จะพบเจอว่าก็ไม่ได้มีอะไรเนี่ยครับไปชนแค่แนวต้านก็เลยเกิดการย่อตัวลงมาธรรมดาลักษณะโครงสร้างเทรนยังไม่หลุดเลยจากฝั่งของขาบายดังนั้น ขาบายน้ำมันดิบยังลุ้นได้เหมือนเดิมในวันจันทร์นะครับก็คือรอย่อก่อนและค่อยพิจารณาในการกดบายถ้าใจร้อนถามว่าโซนไหนก็ขอแนะนำเป็นโซนบริเวณแถวๆตรงนี้แล้วกันนะครับกรอบสีเขียวตรงนี้ซึ่งเป็นราคาที่อยู่ที่ 79.97 กับ 78.5 ตามทันนะครับสำหรับพี่ๆน้ำมันดิบนะทีนี้มาดูการรายงานกันบ้างดีกว่าครับว่าเกิดขึ้นจากอะไรสำนักข่าวไทยรายงานนะครับเขาบอกว่า สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์ที่ผ่านมาจากแรงขายทำกำไรหลังราคาพุ่งทะลุระดับ 85 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแต่ว่าราคาน้ำมันนั้นก็ยังคงปรับตัวขึ้นในรอบสัปดาห์นี้โดยได้รับแรงหนุนจากอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นจากโรงกลั่นน้ำมันของสหรัฐหลังจากเสร็จสิ้นการซ่อมบำรุงตามแผนครับ ทางด้านของนักวิเคราะห์กล่าวว่าสัญญาน้ำมันดิบนั้นปรับตัวลงหลังจากที่นักลงทุนไม่แน่ใจว่าธนาคารกลางสหรัฐจะสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนมิถุนายนนี้ได้หรือไม่ หลังการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อที่สูงเกินคาดในช่วงก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้สัญญาณนะครับขาบายน้ำมันดิบเนี่ยเกิดการชะลอตัวลงไปบ้างครับทุกท่านอันนี้เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาพลังงานนะทีนี้มาดูกันที่ราคาทองคำครับนักลงทุนปิดลบเล็กน้อยนะสำหรับราคาทองคำของเราเหตุดอลลาร์แข็งกดดันราคาหลักๆเนี่ยสาเหตุตัวเดียวกันเลยกับราคาน้ำมันดิบก็คือนักลงทุนชะลอการซื้อขายจริงๆไม่ใช่แค่น้ำมันมันคืออะไรก็ตามที่เคลื่อนไหวตรงข้ามกับอัตราดอกเบี้ยครับทุกท่านมันจะเริ่มมีการชะลอตัวอย่างเช่นอะไรดัชนีตลาดหุ้น น้ำมันดิบราคาทองคำ อะไรก็ตามที่เคยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ก่อนหน้านี้ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนปิดตลาดไปเริ่มชะลอตัวเห็นไหมครับดังนั้นในช่วงวันจันทร์วันอังคารวันพุธถ้าไม่ได้มีข่าวอะไรที่สำคัญตลาดจะอยู่ในโหมดของการไซด์เวย์ในกรอบใหญ่ครับขอให้นักลงทุนทุกคนนั้นพิจารณากันให้ดีๆด้วยนะขอบคุณมากเลยครับนี่คือข่าวของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับนักลงทุนขอบพระคุณครับ สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ Interstellar Group นะครับผมมี PROMOTION ใหม่ประจำปี 2024 ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นโปรยาวจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับกับเงื่อนไขง่ายๆเทรดให้ครบ lot size ตามที่ทางโบรกเกอร์กำหนดไว้แลกเลยไม่ต้องรอลุ้นนะครับนักลงทุนครับรางวัลสูงสุด 9,999 ล็อตแลก BYD Dolphin นะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีผู้โชคดีในปีนี้นะครับ Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ 5 lot size หรือ Commodity 10 lot size ขึ้นไปนะครับ ข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า First Time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุนภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ Pepperstone กับ PROMOTION ต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพียงแค่นักลงทุนทำตามเงื่อนไขที่โบรกเกอร์กำหนด จะมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 2,888 US ดอลลาร์เลยทีเดียว รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ